โอ้
อ่ะอ่ะพี่เต้ครับ
ครับ
นี่มันไม่ใช่ rainforest หรือว่า the jungle นะครับ จะมาร้องเป็นทาซานโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็ไม่ใช่งาน ordination ceremony ก็คืองานบวชจะมาโอ้ยโอ้ยฮิวนะครับพี่เต้
ไม่เผื่อมีเสียงสะท้อนกลับมามี echo ไง
โถ่ยนะครับผมมันจะมี echo ยังไงนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราอยู่ใน
อ้าว
valley we are in the valley ครับผม
อ๋ออ๋อนะนะนะครับ
ครับ
น้าจะรับบริการจอดรถเหรอฮะ
อ่า
ผมว่าจังหวะนี้ต้องม้ากับลาเท่านั้นนะครับถึงจะขึ้นมาได้รถรถไม่ได้
จะบ้าหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่ได้ติ๊งต้องขนาดนั้นนะครับที่รู้ว่ารถมันขึ้นมาถึงตรงนี้ไม่ได้ ผมหมายถึงเนี่ยนะครับผมหุบเขานะครับหุบเขา
อ๋อมันต้องออกว่า valley
เหมือนอย่างนี้ครับ
นั่นนั่นก็รถฮาร์ลีย์
ฮาร์ลี่นั่นเองนะครับโอ้ยนะครับดังนั้นนะครับพี่น้องทุกท่านครับ
เออ
L E Y ถ้าเป็นสำเนียงไทยจะเล่ก็ไม่ว่าฮาเล่นะครับวันเล่แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษต้องเป็น Valley Harley Davidson รถเบนลี่ไม่ได้เบนเล่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ส่วนเมื่อกี้ Valet Parking พี่เต้มันไม่ใช่ Wallet Parking เหรอฮะ
ไม่ใช่พี่นะคือถ้าบริการจอดรถคือ valet parking เพราะเราเอา valet valet เนี่ยคนจะเข้าใจว่าเป็น wallet กระเป๋าตังค์
เอาก็เห็นมันมีทีเหมือนกันไงฮะ
มันเงียบ
อ๋อทีบางตัวมันจะเงียบใช่ไหมฮะโอ้แล้วทำไมมันไม่พูดอะครับ
เออ เอออยู่ตรงนี้ไม่เอาแล้วขี้เกียจเลยกว่าอ่ะ sir let's get out of here son let's go ไป
แต่เดี๋ยวพี่เต้ครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
นี่คุณไปมีเมียอีกคนตอนไหนครับเนี่ย
เอาทำไม
นี่ลูกชายเป็นฝรั่งด้วยโอ้โหตายแล้ว
นะ son เนี่ยนะครับหมายหมายถึงว่าเป็นการเรียกไอ้หนูเอ้ยไอ้เด็กน้อยเด็กผู้ชาย
อ๋อ
ที่เราเรียกเรียกกัน
อ๋อ
บอกไอ้หนูไปเราไปกันเถอะ
อ๋อนะครับนึกว่าคนนี้จะเป็น your fifth son นั่นเองนะฮะ
โอ้ยยังไม่เท่าไหร่ครับ fifth son ไม่เท่าไหร่ sixth son ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนที่เจ็ดมาเนี่ยเอามาใช้ปราบผีได้
อ่า อ่า จริงเหรอครับ
จริงเลย
เพราะวันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Seventh Son พี่เต้ครับปกติรู้จักแต่
ครับนะ
เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแต่ Seventh Son เนี่ยมันคืออะไรครับ
อ้าวเขาเชื่อกันว่าลูกชายคนที่เจ็ดของครอบครัวไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยจะมีความสามารถนะครับในการปราบผีในการไล่ปีศาจอะไรประมาณนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูฉากตอนที่น้องทอมกับแม่เขาได้ต้องพรากจากกันคุณแม่ที่เรียกว่ารักลูกมากแต่จำเป็นต้องปล่อยลูกไปเพื่อภารกิจเพื่อมนุษยชาตินะครับก็เลยสอนลูกไปว่า
Be wise. Be careful. Remember, all you ever need is inside you. Just don't be afraid to look.
Be wise, be careful. Remember, all you ever need is inside you. Just don't be afraid to look. Be wise ก็คือจงทำตัวให้เป็นคนชาญฉลาดมีสติสตางค์นะครับนะฮะเพราะว่าจะออกไปสู้ศึกไปออกอยู่ในโลกแห่งกว้างใหญ่เนี่ยก็ต้องชาญฉลาด
อืม ครับ ฮะ
ต่อไปก็คือ be careful จงระมัดระวังกันด้วยนะครับ Remember จำไว้นะลูก
อ่า
All you ever need is inside you ทุกอย่างที่ลูกต้องการนั้นอยู่ในตัวของลูก
ถูกต้อง
ฮะ จริงเหรอครับพี่เต้เอ๊ะแล้วถ้าเงินเงินไม่มีเนี่ยแล้วทำยังไงล่ะฮะ
จริง ยืมเพื่อนเอา
อ๋อ นะครับผม สุดท้ายนะครับแม่บอกว่า just don't be afraid to look อย่าเกรงกลัวที่จะลองหามันซิว่าในตัวของเรานั้นมีพลังงานอันยิ่งใหญ่อะไรบ้าง
ถูกต้องค้นหาตัวเองให้เจอสำคัญมากเลย
อ่า ใช่นะครับผมเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับจะบอกเลยว่ามนุษย์หลาย ๆ ครั้งไปแสวงหาอยู่นอกตัวเอง อยู่ในโลกอันกว้างใหญ่หารู้ไหมพลังหลาย
อืม ครับ
ๆ อย่างที่ทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ดี
อ่ะ
อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ
แน่นอนนะผมชอบที่แม่ก็สอนนะคือ smart เนี่ยคือเป็นคนที่ฉลาด แต่ถ้าเกิดเต็มไปด้วยปัญญาเนี่ยมันคือ wise ซึ่งมาจากคำว่า wisdom มันลึกกว่าแค่ความรู้อะนะ มันเรื่องของการทำตัวการการเข้าใจโลกอะสุดยอดมากคุณแม่
อ่า อ่า นะครับผมเนี่ยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มาดูพี่เต้กับผมสอนภาษาอังกฤษสนุกๆจากภาพยนตร์แบบนี้ในรายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ พี่นะ ถ้าจะบอกว่าแบบเด็กคนนี้เป็นลูกชายของขุนเขาเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร
ครับ โอ้นะครับก็ต้องเป็น Son of the Mountain
โอ้โห ถ้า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 เป็นถ้าเป็นลูกของท้องฟ้า
He's the son of the skies
โอ้โห แล้วถ้าเป็นลูกของท้องทะเล
Son of the sea
อ้าโอเค ถือว่าผ่าน
นะครับเพราะถ้า beach มันจะเป็นลูกชายของชายหาดนะฮะ
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโนยี่สิบเก้าดอท
โมโน ยี่สิบเก้า ดอทคอม
คอม